สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Tissot Chrono XL Vintage เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในตระกูล Sport Chrono หรือว่าตระกูลที่เอาไว้จับเวลาของทางแบรนด์ Tissot นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีหลายสีสันหลายหน้าตามากๆนะครับ โดยที่สีเนี่ยก็เป็นสีหนึ่งที่ทำออกมาเป็นแนวแบบวินเทจหน่อยหรือว่ามีความย้อนยุคหน่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลง detail กันเลยดีกว่านะครับว่าเรือนนี้มันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มจากตัวหน้าปัดก่อนเลยนะครับ เดิมทีเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูเรือนนี้บนเว็บไซต์นะครับ อย่างผมเองอ่ะผมก็จะคิดว่าหน้าปัดมันอ่ะเป็นนาฬิกาที่หน้าปัดค่อนข้างจะเรียบ แล้วก็ไม่ได้มีมิติอะไรนะครับ คือพวกตัวเลขต่างๆนานาพวก sub-dial อะไรแบบนี้ผมก็คิดว่ามันจะเป็นแค่การปริ้นสีลงไป แล้วก็ไม่ได้มีความหนาความนูนหรือว่าความจมความลึกอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองดู detail ดีๆนะครับ จริงๆ เรือนนี้เป็นเรือนที่มี detail หน้าปัด แล้วก็มีลูกเล่นเยอะกว่าที่คิดนะ คือจาก chapter ring ด้านนอกเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันจะมีการแบบเล่นเป็นขยักขยักนะครับ ไม่ได้แบบเป็นหน้าเรียบๆแล้วก็ปริ้นลายอย่างเดียวแล้วนะครับ คือพวก marker ต่างๆนะมันก็จะมีการแบบนูนขึ้นมานะครับ พวกตัวเลขนะครับ หรือแม้แต่พวก sub-dial ด้านในเนี่ยก็มีการจมเป็น step ลงไปนะครับ คือเรียกได้ว่าเป็นหน้าปัดที่ดูดีกว่าที่คิดมากๆนะ คือถ้าเกิดดูจากเว็บอะมันจะดูแฟลตมากเลยนะครับ แต่ว่าของจริงเนี่ยบอกได้เลยว่ามันดูมีราคามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยอะแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์นะครับก็คือเขามีการให้ lume มาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ คืออย่างเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่ามีสีครีมๆแบบนี้นะครับแล้วก็ถม lume มาชัดเจนมากอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเลข 1 2 3 4เนี่ยไปจนถึง 12 เนี่ยพวกนี้ก็มี lume มาให้ด้วยนะครับ แต่ถึงแม้ว่าเข้าที่ร่มนะครับ มันจะไม่ได้เรืองแสงขึ้นมาแบบเยอะนะ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็เหมือนเป็นกิมมิกอะที่แบบให้ lume มาค่อนข้างจะหลายจุดเหมือนกันนะครับ ซึ่งอีกข้อดีนะของการที่เขาให้ lume มาที่ตำแหน่งตัวเลขแบบนี้แล้วก็เข็มนะครับ มันทำให้หน้าปัดเนี่ยมันมีความ contrast สูงมากๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ จะเห็นเลยนะว่าสีหน้าปัดเนี่ยมันเป็นทางดำแล้วก็พวกการตกแต่งสีอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นโทนแบบทองทองครีมครีมใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะไปเด่นมากๆเลยก็ตรงเข็มนี่แหละ แล้วก็ตรงตัวเลขนี่แหละที่แบบมันเป็นสีขาวครีมครีมสว่างๆโดดขึ้นมาเลยอะ่ะ ซึ่งตรงนี้แหละทำให้เรือนนี้สามารถอ่านค่าได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยนะ เวลากวาดตาทีนึงเนี่ยสามารถมองเห็นเข็มมองเห็นตัวเลขได้ชัดเจนสุดๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเรือนนี้นะ ส่วนการเล่นคู่สีเนี่ยผมว่าทำมาได้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่รุ่นนี้มันเป็นคู่สีตระกูลวินเทจนะครับ ก็เลยมีการเลือกเฉดที่แบบมันดูมีความทองทองดูตุ่นๆย้อนยุคหน่อยนะครับ ใครหลายๆคนที่อยากได้นาฬิกา chrono แล้วก็เป็นนาฬิกาที่แบบออกแนววินเทจหน่อยแล้วก็ไซส์ใหญ่ๆเนี่ยเรือนนี้เรียกว่ามีครบทั้ง 3 แบบเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานเรือนนี้นะจริงๆก็ง่ายๆนะครับ ปุ่มขวาบนเนี่ยเป็นปุ่มจับเวลานะ พอกดปั๊บเนี่ยเข็มวินาทีตรงนี้มันก็จะค่อยๆกระดิกมาทีละ1วิ1วิแบบนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเข็มหนึ่งวิ่งไปเร็วๆแบบนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันคือเข็ม millisec นะครับ ก็คือ1ส่วน10 วินาทีนั่นเองนะครับ พอเรากดขวาบนอีกทีนึง มันก็จะหยุดละทั้งเข็มวินาทีแล้วก็เข็ม millisec ตรงนี้เราก็จะอ่านค่าได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราก็จับเวลามาประมาณ 13 วินาทีแล้วก็ 1 millisec แล้วนะครับ หรือว่าพูดแบบรวมๆเลยก็คือ 13.1 วิอะไรนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะ สามารถใช้งานได้ดีใช้ได้เลย แล้วก็กดด้านล่างขวาทีหนึ่งปั๊บเนี่ยก็จะเป็นการ reset ทุกอย่างกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะวิ่งกลับเข้าไปแบบเท่ๆเลยนะ เข็มจับเวลาเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่เขามีการแต้มสีแค่ปลายเข็มนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะ การที่เขาแต้มแค่ปลายเข็มแบบนี้มันทำให้ตัวหน้าปัดอ่ะมันดูแบบไม่ได้มีอะไรมากวนมากอ่ะ อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะ ตอนที่แบบมันจับเวลาไปนะครับ เราจะรู้สึกว่าเข็มมันก็แบบไม่ได้มาทำให้หน้าปัดมันรกอะไรอ่ะ คือมันก็มีสีแค่ตรงปลายเข็มแบบนี้ แล้วก็ด้วยความที่เข็มเนี่ยมันเป็นแบบฐานมันดำๆอ่ะ มันก็เนียนกับตัวหน้าปัดได้ดีนะครับ อย่างเงี้ยเวลาเรามองนะ เราก็ดูแค่ปลายอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวหน้าปัดก็จะยังดู balance อยู่นะครับ ดูแบบไม่ได้มีอะไรมาบังเยอะนะ แล้วก็เวลาตอนที่แบบมันอยู่ตำแหน่งเริ่มต้นอ่ะ 12 นาฬิกาอย่างเงี้ย มองไกลๆอ่ะก็จะรู้สึกว่ามันเป็นหน้าปัดที่เข็มไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากวนเยอะ ถึงแม้ว่าตัวเข็มเนี่ยมันจะบังโลโก้นิดหน่อยก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมองไกลๆเนี่ยแทบไม่ได้สังเกตเลยนะครับว่ามันมีเข็มอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น detail หนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับ แม้แต่ตัวด้านล่างเนี่ยที่เป็น sub-dial ของวินาทีจริงๆนะครับ ก็ทำมาแบบเดียวกันนะ ก็คือแบบถมสีมาแค่ปลายเข็มอะ sub-dial ซ้ายขวาก็เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันดูดีเลยอะมันดูแบบไม่ได้รกมากอะถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างจะฉลาดเลยนะครับ ส่วนตัวกระจกเนี่ยให้มาเป็น sapphire crystal นะครับ แล้วก็การตัดแสงเนี่ยเท่าที่ลองดูนะ ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ ถือว่าแบบยังไม่ได้เคลือบอะไรมาเยอะนะครับ เวลาเจอแดดอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นว่าแบบเป็นเงาต้นไม้ท้องฟ้าชัดเจนมากนะครับ คือถ้าเกิดมันมีสาร anti reflect coating ที่แบบดีประมาณหนึ่งจริงๆอ่ะ เราจะไม่เห็นต้นไม้ชัดขนาดนี้นะ อันนี้แบบถ้าเกิดเทียบกับหลายๆเรือนนะครับ เรือนเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่จุดเด่นของเขานะ เรื่องการตัดแสงนั่นเองนะครับ ส่วนกระจกเนี่ยก็มาแบบเรียบๆนะ ไม่ได้มีความโดมอะไรนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่าทำมาได้ดีนะ คือมันเป็นการเคลือบสีดำมา แต่ว่ามันเป็นการเคลือบที่คุณภาพนี่แบบอารมณ์เหมือนกับว่าสีเนี่ยมันฝังเข้าไปในเนื้อเลยนะครับ เวลาจับลูบๆดูนะ ถ้าเกิดผมแบบไม่ได้มองตัวนาฬิกาเนี่ย ลองหลับตาแล้วก็ลูบอ่ะ มันจะรู้สึกว่ามันก็เหมือน stainless steel ทั่วไปอ่ะ ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันมีการเคลือบ layer อะไรมาทำให้แบบมันสูญเสียความเป็นเนื้อสแตนเลสไปเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นการเคลือบที่โอเคอยู่แล้วนะ คือนาฬิกาแบรนด์ Swiss เนี่ยส่วนมากเวลาเคลือบสีเนี่ยทำออกมาได้แบบค่อนข้างจะประทับใจอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่สอบผ่านเลยนะครับ ส่วนฝาหลังเนี่ยก็ปิดทึบมาแบบนี้นะครับ มีสเปคต่างๆนานาบอกไว้ที่ขอบๆนิดหน่อยนะครับ การกันน้ำทำได้ 10 บาร์นะ ก็ถือว่าตามภาษานาฬิกาสปอร์ตนะครับ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ แช่น้ำโดนแรงดันได้ประมาณหนึ่ง หรือว่าแบบใครจะเอาไปใส่ว่ายน้ำอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็พอได้นะ แต่ต้องอย่าลืมนะครับ เปลี่ยนสายก่อนนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสายหนังนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆของเรือนนี้นะครับ ตัวเม็ดมะยมเนี่ยไม่ได้เป็น screw down crown อะไรนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ ตอนที่เรากำลังจะดึงเม็ดมะยมเนี่ยออกมาตั้งค่าเรือนนี้นะ ดึงมา1ทีปุ๊บ นี่มันจะวิ่งแบบเหมือนมีการแบบ reset อะประมาณว่าแบบเตรียมตัวให้เราตั้งค่าอะไรแบบนี้นะครับ จังหวะนี้แหละเราก็สามารถหมุนลงนะครับ เพื่อเป็นการตั้งช่องวันที่ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ เป็นเอฟเฟกที่แบบผมว่าเจ๋งมากเลยนะ แล้วก็ดึงมาทีนึงนะครับ ก็เป็นการหมุนตั้งเวลาละ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ เท่ดีอะนะครับ จังหวะที่แบบเข็มมันควงเมื่อกี้มันแบบโอ้โหหล่อมากนะครับ จริงๆเขาจะไม่ต้องใส่ฟังก์ชันเมื่อกี้มาก็ได้นะ แต่ผมว่ามีแล้วมันก็อุ่นใจดีนะ มันดูหล่อดีอะส่วนขนาดตัวเรือนนะครับ ลองวัดกันดูสักหน่อยนะครับ ออกมาเนี่ยประมาณ 45 มิลนะ มีความใหญ่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความหนาเนี่ย 11.2 มิล ความหนานี่ถือว่าไม่เยอะเลยถ้าเกิดเทียบกับ case size นะ ส่วน lug to lug เนี่ยถือว่ายังโอเคนะครับ ขนาดตัวเรือน 45 มิลกับ lug to lug 51 เนี่ยผมว่าแบบโอเคยังพอใส่ได้อะคนข้อมือแบบไม่ได้ใหญ่มากก็ยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับ ไม่ได้แบบใหญ่เวอร์ขนาดนั้นนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเป็นปัญหาของเรือนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของสายมากกว่านะครับ คือสายเนี่ยมันเป็นสายหนังคุณภาพดีนะ เอาเรื่องคุณภาพเนี่ยผมไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์สายเนี่ยจะมีการเสริมหนังมาตรงนี้ ตรงนี้จะหนามาก เดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยว่าส่วนแบบเริ่มต้นน่ะมันหนาประมาณ 6 มิลเลยนะครับ ถือว่าเป็นสายหนังที่ส่วนหนานี่หนามากจริงๆนะ แล้วก็ค่อยๆเอียง slope ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็หยุดที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เริ่มมีแบบรูร้อยสายมาแล้ว คุณภาพ texture หนังนี่คือดีมากนะ จับดูนี่คือแบบฟินมากอะ่ะ มีความลื่นๆ นุ่มๆ นิ่มๆ นะครับ จะเห็นว่ามันมีเนื้อสายด้วยนะ คือแบบดีมากจริงๆอ่ะ อันนี้นั่งลูบได้ทั้งวันเลยนะ ฟินสุดๆ นะครับ แล้วก็เย็บด้ายสีขาวๆครีมๆมาแบบนี้นะครับ ก็ดูแบบ Sport vintage ดีนะ ก็ตามชื่อนะครับ buckle ก็เคลือบสีดำมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าปัญหาของคนข้อมือเล็กเนี่ยคือจำนวนรูอ่ะมันไม่พอนะครับ แล้วก็ประเด็นคือรูอ่ะมันเป็นรูทรงแบบเม็ดยาแบบนี้ ซึ่งรูแบบนี้มันหาคนเจาะได้ยากมากนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราแบบสมมติรูมันไม่พอใช่ไหมครับ เราจะไปเจาะสายเนี่ยรูมันก็จะออกมาเป็นแบบวงกลมอ่ะไอ้พวกรูที่เราเจาะเพิ่ม หรือไม่ก็เป็นวงรีนะครับ คือผมจะเจอแค่2ทรงนี่แหละ ยังไม่เคยเจอตัวตอกสายหรือว่าตัวเจาะสายเนี่ยที่ทรงเป็นเม็ดยาเท่าไหร่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่จะใส่เรือนนี้นะและแบบต้องเจาะรูเพิ่มเนี่ยต้องทำใจไว้นิดนึงนะว่ารูเนี่ยรูปทรงมันอาจจะไม่เหมือนกับรูที่เขาให้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกเลยที่อาจจะรู้สึกเสียดายเล็กน้อยนะอ่ะอย่างข้อมือของผมเนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับ ผมลองแบบขยับสายมาในตำแหน่งที่ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้รูอ่ะมันจะอยู่แถวๆนี้ ดังนั้นเนี่ยสามารถประเมินได้เลยว่าผมน่าจะต้องเจาะเพิ่มเนี่ยประมาณ 2 รูนะครับ ซึ่งตอนที่ผมได้เรือนนี้มาเนี่ยผมได้มาพร้อมกับสายผ้านะครับที่แบบเอามาสลับใส่ได้อะดังนั้นสายเส้นนี้ผมก็เลยยังแบบลังเลอยู่นะครับว่าแบบจะเจาะอะไรยังไงดีไหมเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเอามาสลับใส่สายอื่นก่อนนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยลองให้ดูเป็นไอเดียนะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องเจาะเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองทาบให้ดูก่อนดีกว่านะครับว่าคนที่แบบอาจจะไม่ต้องเจาะอะไรเพิ่มเนี่ยมันจะออกมาประมาณไหนนะครับ ผมจะลองขยับมาที่ต้นแขนที่แบบมันมีเนื้อที่เยอะๆหน่อยนะครับ ให้เห็นนะว่าเวลามันพอดีอ่ะมันก็จะออกมาประมาณแบบนี้ ก็ถือว่า ตามสไตล์รุ่น XL นะครับไซส์มันดูใหญ่นะแต่ว่ามันยังใส่ได้สบายนะเพราะว่าทรงเนี่ยมันไม่ได้หนามากนะครับแล้วก็ด้วยความที่เรือนเนี้ยมันเป็นเน้นที่หน้าปัดซะเยอะอะนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะว่าตัวเคสเนี่ยมันจะมีส่วนของขอบ bezel เนี่ยไม่ได้เยอะมากเลยนะไปเน้นที่ตัวหน้าปัดไปเน้นที่ตัวคู่สีดีไซน์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ประกอบกับการที่เรือนนี้มันเป็นเรือนสีดำๆด้วยอ่ะมันก็เลยดูแบบมีการคุมโทนแล้วก็ดูแบบ balance ความแบบมืดๆได้ดีนะคือเรือนนี้มันแบบไม่ได้สว่างมากแล้วก็ไม่ได้มืดมากเกินไปอ่ะมันมีความ contrast ที่แบบผมว่ากำลังลงตัวเลยนะครับถือว่าเป็นดีไซน์ที่ชอบเลยแหละนะครับชอบกว่าหลายๆสีที่แบบมีของรุ่นนี้อีก feeling ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ใส่ได้นะแล้วก็คนที่ใส่สายแบบนี้ได้อะสายเดิมที่แบบไม่ต้องเจาะเนี่ยผมว่ามันก็จะดีมากนะครับคือการที่เขาเสริมหนังมาหนาๆเนี่ยมันก็มีข้อดีนะตรงที่เวลาเรามองเนี่ยมันก็จะดูแบบบึกบึนเข้ากับตัวนาฬิกาดีอ่ะไม่ได้ดูว่าสายมันบางเกินไปนะครับเพราะว่าตัวนาฬิกาเนี่ยมันมาค่อนข้างใหญ่นะครับมันก็ make sense เหมือนกันแหละที่จะเสริมหนังมาแบบหนาๆแบบนี้นะครับเวลาขึ้นข้อก็จะไม่ได้สังเกตอะไรมากแล้วว่าแบบมันหนาผิดปกตินะครับรวมๆแล้วก็ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสายให้ดูเพราะว่า Tissot เนี่ยมีการออกสายมาใหม่เยอะมากนะครับแล้วก็เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้ด้วยนะซึ่งสายเดิมของเขาเนี่ยก็มี Quick Release มาให้ตรงนี้นะครับเกี่ยวออกมาเนี่ยถอดอย่างง่ายเลยนะครับอันนี้แบบต้องชื่นชมเลย ส่วนขนาด lug size ออกมา 22 มิลสายเส้นแรกที่จะเอามาลองนะครับก็คือสายของ Tissot นี่แหละนะครับที่เขามีขายอ่ะ เราสามารถซื้อแยกได้แล้วนะแล้วก็มีให้เลือกเยอะมากนะซึ่งสายผ้าเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่เขาเจาะรูมาเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ใส่สายเดิมของ Tissot ไม่ได้เนี่ยผมว่าสายผ้าเส้นนี้มีติดบ้านไว้นี่ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าแบบมันก็ทำให้เราใส่นาฬิกาเรือนใหญ่ๆได้แบบโดยที่ไม่ต้องไปเจาะสายเดิมเขาอะอย่างอันเนี้ยก็ออกมาแบบนี้เลยนะครับโอ้โหก็ผมว่าสวยเลยนะคือนาฬิกาสไตล์แบบอย่างเงี้ยมันไปได้ดีกับสายผ้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็พยายามคุมโทนสายให้แบบมันดำๆเข้าไว้อะหรือว่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกเส้นหนึ่งด้วยนะครับให้แบบสีมันมีการ match กับด้านในบ้างอะไรแบบนี้มันก็จะไปได้ดีนะครับใส่รูสุดท้ายได้พอดีเป๊ะนะครับไม่ต้องเจาะเพิ่มนะดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าแบบยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะสายเดิมเนี่ยเอายังไงกับมันดีนะจะเจาะมันก็แบบกลัวออกมาไม่สวยนะครับก็ใส่สายผ้าไปก่อนนะออกมาแบบอย่างเงี้ยโอเคเลยอ่ะผมว่ามันดูแบบทะมัดทะแมงดีอ่ะแล้วก็คนข้อมือเล็กๆแบบผมอ่ะผมว่าก็ยังใส่ได้นะครับเพื่อนๆลองดูนะด้วยความที่ lug to lug เขาอ่ะยังแบบไม่ได้กางเละเทะมากอ่ะคือนาฬิกาไซส์ 45 มิลอ่ะบางเรือนเนี่ย lug to lug ไปแบบ 54 55 แล้วนะครับแต่อันเนี้ย 51อ่ะมันยังพอได้นะแล้วก็ด้วยความที่มันมากับพวกสายหนังหรือว่าสายผ้าอย่างเงี้ยมันก็จะมีความตัดลงมาแบบค่อนข้างจะตรงหน่อยแล้วก็ไม่ได้มีช่องว่างตัวนี้เยอะอ่ะอย่างอันเนี้ยผมเอานิ้วก้อยสอดเข้าไปไม่ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยคนข้อมือเล็กนี่ผมใส่ได้เลยนะครับฟันธงได้เลยแต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนสายหน่อยอย่างที่บอกไปนะซึ่งถ้าเกิดแบบไม่อยากจะต้องเจาะรูเพิ่มหรือว่าไม่อยากเปลี่ยนสายเนี่ยอยากใช้สายเดิมเนี่ยผมจะแนะนำว่าข้อมือต้องประมาณ 6 นิ้วอัพนะครับเผลอๆอาจจะต้อง 6.25 นิ้วอะไรแบบนี้น่าจะพอดีกว่านะก็ลองดูนะครับแล้วแต่ข้อมือของเพื่อนๆเลยนะว่าข้อมือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องใส่สายแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมพอใจแล้วแหละนะครับกับสายผ้าเนี่ยยังไงมันก็สวยไปด้วยกันได้ดีกับตัวหน้าปัดดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเป็นสายนาโต้สีแบบกากีให้ดูนะฮะเพราะว่าสีเนี่ยมันจะเข้ากับตัวหน้าปัดมากๆเลยเผื่อเป็นไอเดียนะเผื่อใครที่อยากจะได้ feeling ความแบบสว่างมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะดูชิลๆ casual มีสีสันหน่อยซึ่งสายสีแบบนี้ผมแนะนำเลยนะว่ายังไงเข้ากันแน่นอนนะครับ 1,000,000% นะครับออกมาก็แบบนี้เลยโอ้โหเป็นไงครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งเนื้อคู่ของเรือนนี้เลยนะครับคือสีของสายเนี่ยเข้ากันแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดจะถามว่ามีอะไรขัดใจบ้างไหมเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคือตัวพวกฮาร์ดแวร์มันเป็นสีเงินน่ะมันก็จะขัดกับตัวเรือนแบบดำๆแบบนี้อยู่บ้างนะแต่ถ้าเกิดเอาแบบดูแค่สายก่อนแล้วกันนะครับยังไม่สนใจฮาร์ดแวร์นะอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราหาแบบสายอย่างเงี้ยที่แบบเป็นสายผ้าไม่ต้องเป็นนาโต้ก็ได้นะครับให้ดูคู่สีอ่ะมันโอ้โหเข้ากันมากอ่ะคือแบบเนื้อคู่ชัดๆเลยนะครับเฉดนี่เป็นเฉดเดียวกันแบบไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะงงๆเลยอ่ะนี่ออกมาก็ประมาณนี้เลย โอเคเลยนะสวยเลยนะครับแล้วก็สีสันอะไรอย่างเงี้ยมันดูมีการ match คู่สีกันแล้วนะครับก็สว่างๆขึ้นมาหน่อยนะดูแบบสบายๆนะครับเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆคนเนี่ยเห็นลุคแบบนี้ก็ถูกใจเลยนะครับก็ลองไปเลือกเปลี่ยนใช้งานกันดูได้นะครับส่วนราคาของเรือนนี้นะครับจากป้ายเนี่ยอยู่ที่ 12,600 บาทนะครับแต่ใน Shopee Lazada เนี่ยเราจะซื้อได้ประมาณสักหมื่นนิดๆอะไรแบบเนี้ยตามร้านตัวแทนนะครับที่เขามีส่วนลดนะเพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้นะครับซึ่งจริงๆมีสีอื่นให้เลือกอีกเยอะมากนะครับก็ลองไปจิ้มๆดูว่าชอบเรือนไหนนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ